เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิป Summoners War Chronicles ครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ สัปดาห์นี้นะตัวใหม่เข้ามานะ Onimusha ใช่ปะนะครับผมแต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะฮะแล้วก็อัปเดตต่างๆของ week นี้ที่น่าสนใจนะครับผมนะขอแสดงความยินดีกับหมูฝอยๆเชนนะฮะตรงกลางนี้เป็นรูปคนเฉยๆใช่ไหมฮะโอ้อย่างเท่เลยนะครับแชมเปี้ยน Elemental ของเรานะครับผมนี่นะยินดีด้วยนะครับผมแต่งตัวเหมือนเขาเลยว่ะ <laughs> ยังไงเหมือนกันหมดเลยนะครับสุดยอดเรานี่มันสไตลิสต์จริงๆ เดี๋ยวผมแปะวิดีโอ Highlight นะฮะที่เป็นคลิปของวันนั้นให้อีกทีนะครับเดี๋ยวอ่านในคำอธิบายแล้วกันเนาะนะครับผมเรามาเข้าเนื้อหากันนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่น quest เนื้อเรื่องนะครับผมนะของ Onimusha กันนะครับไปวิ่ง quest กันนะฮะยังไม่ได้ดูเลยแต่ว่าก่อนจะไปก็เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่น้องเข้ามาแล้วโคตรเท่นะฮะนี่นะครับผม Onimusha นะฮะธาตุไฟธาตุน้ำและธาตุลมนะรอบนี้มากันพร้อมทุกธาตุนะไม่ต้องรอกันเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมืดแสงก็มีมาแล้วนะครับผมเนาะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเนื้อเรื่องก่อนนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมา summon กันนะครับผมโอเคไหมเดี๋ยวเราไปคุยถึงเนื้อหาอื่นๆก่อนนะฮะ ส่วน skill เดี๋ยวเราไปคุยกันคลิปต่อไปแล้วกันเนาะคลิปที่เรามา summon กันนะครับเรื่องแรกเลยนะครับอย่างที่บอกเนาะนี่นะครับ Onimusha ก็อยู่กับเราอีกประมาณ39วันกับ40วันนะฮะมาตั้งแต่วันที่8พฤษภานะถึง19มิถุนายนนะครับผมเนาะนะก็200ก็การันตีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กิจกรรมครบ1,000วันนะฮะ1,000 วันของเซิร์ฟเวอร์นะคือแบบว่าแจกกันแบบจริงจังแจกกันแบบโคตรแน่นเลยนะฮะนี่นะครับ 1,000 วันกับ Chronicle นะฮะเราเคยพูดไปแล้วเนาะนะครับผมวันนี้ก็ยังทำต่อเนื่องสะสมกันได้นะครับวันนี้ผมยังไม่ได้ทำอาหารประเภทสลัดแล้วก็อาหารประเภทชาเหรอได้เลยนะฮะทำกันไปเลยนะนี่กำลังจะวันที่1,000แล้วนะวันที่999นะนี่มันน่าจะไล่ไปนะสลัดกับชาโอเคชานี่เลยนะครับ10 อันเนาะนะครับผมนี่ง่ายๆนะฮะ quest ง่ายๆ10 อันชากับสลัดนะครับเรียบร้อยนะฮะก็ได้รางวัลวันที่998และวันที่999เรียบร้อยนะครับ Onimusha นะครับจุดกำเนิดแห่งดาบนะครับนี่ก็ login ประจำวันนะนาน7วันนะก็ได้มือแสง1อันนะครับก็ไล่มาเนาะได้ลูกแก้วคัมภีร์อัคคีคัมภีร์วาลีวายุนะฮะเรนโบว์มอนผนึกแล้วก็คัมภีร์มืดแสง1อันนะครับอันนี้ที่เห็นร่างนี่คือร่างปลุกพลังแล้วนะเว้ย ร่างไม่ปลุกพลังจะมีหน้ากากอยู่เอาจริงๆนี่แอบเหมือนตัวละครดังตัวหนึ่งในวันพีซอยู่นะ <laughs> มี summon จัดเต็มนะฮะฉลองครบ1,000 วันนะก็ summon ไปเรื่อยๆก็จะมี cashback ให้นะครับเป็น scroll คืนมาเนาะประมาณนี้เนาะมี scroll 4-5 ดาวมาด้วยนะครับไล่มาก็นี่เลยนะครับผมทั้งหมด 1,000 ครั้งนะฮะมีเวลาทั้งหมด39วันก็หมดพร้อม Onimusha พอดีนะครับผมอาจจะค่อยๆ summon ไปก่อนอะรอบแรกก็อาจจะ summon ให้ได้ทั้ง3ตัวก่อนเนาะนะครับผม 1,000 ครั้งก็ต้องทำให้ครบแหละมันได้ cashback มันคุ้มมันนะฮะเดี๋ยวว่ากันเนาะเผื่อแบบมีตัวใหม่มาภายในเดือนหน้าอะไรเงี้ยตัวธรรมดานะที่ไม่ใช่ตัวแบบตัวเปิดตัวใหม่อะไรเงี้ยเนาะนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ summon เราได้ของคืนนะยังไงช่วงนี้ก็ summon กันได้นะครับ 1,000 อันอันต่อไปนะครับผมบันทึกคมดาบและวิญญาณนะนี่นะโอ้โหโคตรเยอะเลยนะนี่ นะก็คือทำ quest นะครับประจำวันนั่นแหละฮะทำ quest ไปเรื่อยนะครับออกผจญภัยภารกิจใหม่ทุกวันนะแต่จริงๆก็อ่านได้อะอ่านได้หมดอะจริงๆมันคือภารกิจคล้ายๆเดิมนะเคลียร์กันได้ทั้งหมด14วันนะมีเวลาทั้งหมด39วัน40วันแล้วกันเนาะแต่ทำทั้งหมด14วันเองนะครับผมแต่ก็เอาจริงๆมันก็แอบยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันใช้พลังงานวันละตั้งนี่เห็นปะ1,000อ่ะเพิ่มวันละ1,000อ่ะนะครับคือ14วันอ่ะ 14,000อ่ะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็จะใช้เวลาพักหนึ่งนะในการใช้พลังงานครบ 14,000อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะคำขอกิวก็จริงๆไม่ได้ยากนะปั๊มเอาได้นะครับทุกคนอ่ะกดอนุญาตกดรับเลยแล้วกันนะครับนี่มันมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมนะร่วมผจญภัยกับ Onimusha นะครับก็ได้รับเนี่ยวิญญาณนักรบนะได้มอนเนี่ยไฟน้ำลมนะก็จะได้วิญญาณอย่างละ5อันนะ up level นะถึง110นะฮะวิวัฒนาการถึงเลเวล5ปลุกพลังถึงเลเวล10นะฮะทั้ง3ตัวเนาะ up skill ไม่ได้บอกว่า up เท่าไหร่แค่ up 1อันก็พอมั้งนะฮะใช้ Onimusha นะครับจัดการสัตว์ประหลาดทั้ง3ธาตุนะครับผมเนาะเคลียร์ถ้ำต่อมน้ำตาโดยใช้ Onimusha ไฟแล้วก็วิหารที่ถูกลืมโดยใช้น้ำรังพญาแมงมุมโดยใช้ลมนะครับผม10รอบนะอย่างละ10รอบโอ้โหถ้าไม่ up ตัวนี้อาจจะใช้ไม่ไหวเลยเนี่ยนะฮะแต่เรามีเวลาอยู่นะครับเคลียร์เงาแห่งรุ่งอรุณโดยใช้ Onimusha ไฟนะฮะเคลียร์ออร่าแห่งกบฏโดยใช้น้ำนะฮะแล้วก็เคลียร์ทุ่งโกลาหลโดยใช้ Onimusha ลมนะครับนะครับก็คือใช้ตัวชนะธาตุผ่านนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็คงต้องปั้นกันด้วยนะไม่งั้นก็คงจะลงเลเวลสูงสุดไม่ไหวหรือเปล่าไม่ดิลงไหวอยู่แล้วนะฮะเอาไปเข้าทีม1ตัวเก็บเลเวลยังได้เลย <laughs> วิญญาณนักรบนะฮะนี่นะหลังจากเราเก็บดาบมาได้นะมันก็จะนับต่อไปเรื่อยๆนะครับ50 15ใช่ปะนะครับก็อันนี้คือของรางวัลที่สามารถรับได้นะครับผมเนาะก็มีชุดให้ด้วยนะครับนี่หีบทรงผมผนึกพลังปีศาจนะฮะถ้าใครเติมนะครับเติมก็จะอยู่ที่ข้างล่างนี้นะครับก็จะมีลูกแก้วพรขั้นสูงสุดให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีนี่นะฮะก็คือรางวัลเดิมเหมือนจะคูณ2มาเลยนะเนี่ยใช่เหมือนจะคูณ2มาง่ายๆนะครับรางวัลพรีเมียมเท่าไหร่เอ่ย 13.99 เหรียญดูให้ใน Steam นะครับผมราคาประมาณ461 บาทนะครับผมเนาะนี่นะก็ใครต้องการซื้อก็จัดได้นะครับอันนี้มีเวลาจำกัดนะฮะสังเกตนะทุกคนเมื่อกี้คือมันมีฉายาด้วยนะครับนี่นะฮะหนึ่งในใต้ล่าป่ะถ้าจำไม่ผิดใช่นะครับผมนี่ฉายาโคตรเท่นะครับก็คือทำภารกิจนะครับมีเวลาอยู่นะครับผมก็ไม่ยากหรอกแต่ summon ให้ได้ก่อนตอนนี้นะครับผมเนาะมันมีประกาศรางวัลนะครับทายผลผู้ชนะเนาะ Invental Tournament นะครับผมนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ต่อจากคลิป YouTube ของไอ้นี่เลยนะฮะคลิป Highlight การแข่งขันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันได้นะครับผมแปะไว้ให้นะครับเนาะประมาณนี้นะฮะ มาทุกคนมันมี quest ในเรื่องของ summon ตัวใหม่นะฮะนี่นะครับผมเนาะนะเราจะมาเคลียร์ในเรื่องกันนะครับวันนี้นะครับนี่ Onimusha นะขออนุญาตดูนิดนึงว่าแจกวันปะป่าไหมป่าไหมป่าไหมหรือเลือกเขาเลือกป่ามาพักนึงแล้วได้ติ๊กเกอร์อีโมจิเหมือนเดิม <laughs> โอเค เฮ้ยแต่มีคัมภีร์ให้ด้วยนะ4-5 ดาวแล้วก็มืดแสงตัวหนึ่งนะอ่ะไปลุยกันนะครับนี่ มาที่คาสันอัปปากาไม่เท่เลยอ่ะอ่านประกาศโถ่เอ้ยค่ายฝึกสำหรับ monster หรือเรากำลังจะไปค่ายฝึก monster เหรอนี่โคตรเท่ six pack หายไปไหน <laughs> ในรูปโปรโมทมี six pack ด้วยนะต้องทำอะไรก่อนผนึกอะไรค่ายฝึก monster ที่พารูทเหรอต้องผนึกอะไรอยากรีบไปเนี่ยผนึกพลังเพื่อไม่ให้ monster ได้รับอิทธิพลจาก summoner เพราะมันแบบว่าถ้ายิ่ง summoner แข็งแกร่งมอนก็จะแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้ป่ะนะเขาอยากให้ monster ไม่ได้ฝึกอย่างเดียวโอ้โหทำไมคอนมัน art ออกมากระจอกนี้วะผมว่าผมก็ปรับ high แล้วนะ <laughs> มันควรจะชัดป่ะควรจะไปเบอร์อย่างอื่นว่าถังถึงอะไรเงี้ย นะฮะต้องผนึกยังไงสร้างสิ่งของที่มีพลัง mana ของ summoner และ monster อยู่ก็พอไปเทสกากันนะต้องใช้เปลือกของหนอนทรายที่นั่นเหมือนเราได้ summon น้องมาแล้วเลยนะครับหนอนทรายนี่เนี่ยตายซะ5ตัวมันเกิดน้อยนะตัวเนี้ยจริงๆเฝ้าเอาก็ได้ใช่ปะเรียบร้อยครับผมแม่ค้าเวทมนต์ ข้าอยากสร้างหน้ากากที่เหมาะกับข้าทำอะไรว่องไวรวดเร็วนะฮะว่างแบบร่างมาให้ด้วยนะโอเคช่วยทำให้ mana ของข้าเขียนว่าไม่อาจหลุดรอดออกมาได้ทีสิก็คือจะผนึกไว้นะรับไปสิโคตรไวไวเกินอันต่อไปเป็นหน้ากากที่น่าทึ่งมากข้าแปลกใจจริงๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาได้ มันเป็นหน้ากากสำหรับผนึกพลัง เหมือนเราเป็นเจ้าของเขาแล้วเลยอ่ะเหมือนประมาณว่าเราเป็น summoner ของเขาแล้วอ่ะจริงๆมันไม่ใช่หรือเปล่ามันแค่ร่วมเดินทางด้วยกันโคตรเท่ใส่หน้ากากแล้วนะแล้วเราอ่ะเรามีหน้ากากป่ะเรามีอยู่แล้วดิ <laughs> แต่ไม่ใช่หน้ากากเดียวกัน ข้าจะไปเก็บพีชละเขาไปฝึกเราไปทำอะไรไปเก็บพีชรวบรวมพีช6อัน นี่เก็บพีช6อันโชว์ซะเลยนะ เรียบร้อย Onimusha ชอบน้ำพีชมากเลยนะแต่เจ้าส่งไปใช้อย่างนี้ไม่ใช่แบบที่เป็นน้ำผลไม้เลยมีวิธีที่ติดต่อกับเธอได้ไหมขืนการ summon ถูกยกเลิกขึ้นมาดื้อๆคงมีปัญหาตามมาแน่มีกล่องจดหมายอยู่ส่งของไปได้ มันหมายถึงกลัวสัญญายกเลิกงี้ป่ะพันธะสัญญาในการ summon อะไรเงี้ยนี่กล่องจดหมายไม่เคยคิดเลยว่าจะเขียนจดหมายยากกว่าที่ฝึกอีกเนี่ย <laughs> เจ้าเองก็เพิ่งเคยได้จดหมายจาก monster เป็นครั้งแรกสินะอ้าวอ่านไม่ทันเลยบ้าเลย <laughs> โหเก็บพีช24อันเกินไปเปล่าจริงๆพีชผมมีเป็นหมื่นอันเลยมั้งผมเคยเปิด auto เก็บอยู่นะครับแต่มันไม่นับให้ทุกคน มันต้องแบบว่ารวบรวมใหม่สดๆใช่ปะจริงมันมีเป็นหมื่นเลย เนี่ย12,000อ่ะไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ โอ้พลังงานเต็มว่ะทุกคนควรใช้พลังงานเล่นสักหน่อยอันเนี้ยจะได้ให้มันนับถอยหลังอ่ะ อยากได้จำนวนมากต้องหาพีชมาให้ไม่มีปัญหาขนาดนี้จะเอาไปบริจาคเลยไง <laughs> เตรียมไว้ให้ใครบางคนนะเขาคั้นให้เองทำไมเราไม่คั้นนะเราก็คั้นเป็นนะเว้ยนี่มาให้แล้วนะฮะกินน้ำผลไม้พอไปวัดไปวาได้แต่กินได้แน่เลยถ้าไม่ใช่คนทำหรอกระวังอย่าทำแตกเข้าใจละ <laughs> ถ้าเขาชมเราเราก็จะบอกว่าข้าทำเองนั่นแหละอันนี้ไม่ได้ทำไงอ๋อมันอาจจะบูดหรือเปล่าวะ <laughs> มันเป็นของเมื่อวานหรือเปล่า นี่ของคั้นสดใหม่ๆอร่อยกว่าแน่นอนนะฮะขนาดนี้เลยเหรอมีจดหมายมาอีกแล้วนะขยันขันแข็งพอกับเจ้าเลยแหละส่งไปที่ตู้จดหมายแล้วลงไปดูเฮ้ยเหมือนนางจะเขียนจดหมายมาให้เรา Onimusha จางเขาหัดเขียนจดหมายเว้ยนี่นะครับปิดแป๊บหนึ่งนะน้ำผลไม้อร่อยดีนะทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทำแบบนี้ล่ะตกใจละสิเจ้าคิดว่าข้าดื่มไปแล้วละสิที่จริงข้ายังไม่ดื่มหรอกน้ำผลไม้ฝีมือเจ้าน่ะรสชาติแย่ปานนั้นคิดว่าข้าจะดื่มได้หรือไง <laughs> เจ้าส่งเป็นน้ำผลไม้มาแทนลูกพีชข้าก็เลยเอาไปให้เพื่อนลองแล้วเธอบอกว่าอร่อยพวกเจ้ารวมหัวกันกะจะให้ข้าดื่มให้ได้เลยใช่ไหมข้าไม่หลงกลหรอกนะฮะที่นี่มีเพื่อนๆที่เหมือนข้าอย่างที่คิดไว้เลย monster ที่ข้าบอกว่าจะดื่มน้ำพีชนั้นชื่อองเมียวจิเฮ้ย spoil ปะเนี่ย spoil หรือเปล่า Onimusha กับองเมียวจิเยนี่เย็นชาทั้งสีหน้าและท่าทางเลยผมว่า spoil ว่ะจริงแต่เธอก็พูดกับข้าทุกเรื่องถ้าข้าไม่ฟังจะโกรธอีกต่างหากนะเธอบอกว่าบั้นปลายชีวิตอยากใช้ชีวิตอยู่ริมทะเลสาบไม่ก็ชายทะเล monster พูดบั้นปลายชีวิตได้ด้วยเหรอวะนะฮะถ้าไม่อ่านนี่ไม่มีทางรู้เลยนะน้ำพีชขวดสุดท้ายองเมียวจิดื่มไปแล้วแหละต้องอร่อยมากแน่ๆเธอดื่มเกลี้ยงไม่เหลือสักหยดเลยส่งมาเพิ่มด้วยนะข้ายังไม่ได้ดื่มเลยจะต้องส่งมาเยอะกว่านี้ <laughs> เอ้ยน่ารักอ่ะแอบมี spoil ในเนื้อหาแน่นอนจริงถ้าไม่อ่านแบบกด skip แบบเดิมๆที่เราทำมันก็จะอดดีใจที่ได้เจอท่านบ่อยๆท่านมาถูกจังหวะพอดีข้าทำน้ำผลไม้ชุดสุดท้ายเสร็จแล้วรับไปเลยเปล่าขอบคุณมากนะฮะ คุยกับนารูรุถ้าน้ำผลไม้มาให้แล้วแต่มีเรื่องอะไรที่จริงแล้วห้ามมนุษย์เข้าไปยังเอย่านะอ้าวเหมือนจะมีปัญหาว่ะ monster ของข้าถูกสลายการ summon น่ะเจ้าไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงข้าตกใจจนเกือบสลายการ summon ของข้าไปด้วยนักธนูพูดไม่รู้เรื่องนะ mana ของข้ายังไหลเวียนอยู่แปลว่า Onimusha ยังปกติดูจะลองไปดูนะฮะถ้าไม่ใช่เอลแห่งเอย่าก็เข้าไปไม่ได้ข้าเข้าไปได้นี่เรามันโหด อะไรนะบอกว่าจะไปเอย่าส่งข้าไปด้วยสิไม่ได้คนนั้นไปได้เพราะเป็นผู้มีบุญคุณต่อเอย่าก็คือไม่ให้ใครไปนะฮะที่สำคัญนะครับเราตรวจสอบแล้วว่า monster ของเขาไม่เป็นอะไรนี่เป็นการยืนยันความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดียอมรับแล้วสินะว่าเกิดปัญหาเกิดอะไรแต่ก็ไม่บอกมีเราไปเอย่าได้คนเดียวนะเราเป็นผู้มีพระคุณกับทุกทวีปไปดิ ไหนเอย่าเกิดอะไรขึ้นเป็นไงฮะจริงๆ Summoners War เป็นเกมมีในเรื่องนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอยังไม่รู้เหมือนกันนะมีสายฟ้าฟาดลงมายังค่ายฝึกเจ้าเองก็รู้ดีว่าพารุธเป็นสถานที่ที่อันตรายสำหรับเหล่าเอลนะใช้เวทมนต์ได้ไม่เต็มที่นะครับโอเคเดี๋ยวไปตรวจสอบให้นะฮะการ summon Onimusha ยังไม่สลายไปนั่นแปลว่าพวกเรายังพอรับมือได้เป็นข่าวดีจริงๆเลยนะฝากด้วยแล้วกันนะครับไปได้เลย ปกติค่ายฝึกที่ไม่อนุญาตให้ใครมาได้แต่เรามาได้อะดิเรามันตึงๆนะฮะนี่กำลังจะเข้าไปใน dungeon ใช่ปะค่ายฝึกนะค่ายฝึก เข้ามาแล้ว พูดป่า ต้องเล่นเอง ห้าอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นตัวนี้เรายังไม่เคยมีเลยน้องเป็นมอนป่านะเขาห้ามไม่ให้พวกเราออกมานะ monster ของข้าก็ด้วยพวกเขาขอร้องมานะทีน่าข้าเชื่อในตัวเจ้านะ มีข้อมูลที่ monster เหล่านี้บอกข้าอะไรอ่ะเขาบอกว่าชื่อลูซิเฟอร์ผู้ที่ไม่ใช่เอลฟ์แต่ยังสามารถเปิดค่ายฝึกนี้ได้ช่วยหาจุดอ่อนของเขาทีเถอะอะไรวะลูซิเฟอร์คืออะไรอ่ะมอนใหม่อีกตัวปะเนี่ยอาจจะไม่ใช่มอนใหม่อาจจะเป็นตัวโกงของไอ Onimusha กับไอ องเมียวจิใช่ปะ รู้ยังว่าเกิดอะไรขึ้นรู้จักลูซิเฟอร์ไหมปัญหามาจากเจ้านั่นเหรอข้าอนุญาตให้ตั้งค่ายฝึกก็เพราะเจ้าหมอนั่นแหละเขาเป็นใครเหรอมนุษย์ที่เติบโตมาในเอย่าเนี่ยข้าว่าจะไปคุยกับคนที่เลี้ยงดูเขามาอยู่พอดีเลยเธอไปไหนแล้วเห็นบอกว่าจะไปยกเลิกกองทหารสัญชาตญาณของผู้เป็นมารดา กองกำลังของเรารวมตัวกันอยู่บนเส้นทางที่มุ่งไปยังพารุสนะไปตามหาคนที่เลี้ยงดูลูซิเฟอร์มานะครับเป็นคนธรรมดาเว้ยที่อยู่ในเผ่าเอลฟ์ท่านเบลก้าได้ยินว่าเป็นคนเลี้ยงลูซิเฟอร์ทำไมมนุษย์อยู่ที่นี่ได้ไม่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆลูซิเฟอร์ไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องนะท่านเบลก้า monster ของข้ากำลังหยุดยั้งเขาอยู่ข้ายังไม่รู้ว่าเธอทนได้ถึงเมื่อไหร่นะขออภัยด้วยช่วยบอกจุดอ่อนให้ทีได้หรือไม่กล้าถามอย่างนี้ได้อย่างไรนะฮะเลี้ยงมาอย่างกับลูกในไส้หลังจากลูซิเฟอร์ออกเดินทางพวกเขาก็ขาดการติดต่อนะอนุญาตให้คนไร้มารยาทเช่นนี้เข้ามาในเอย่าได้อย่างไรไล่ออกไปเบลก้าตอนที่เจ้ายังเด็กนะเจ้าเคยตกน้ำตกระหว่างกำลังตกปลาข้าดูแลเจ้าอยู่ครึ่งปีในช่วงนั้น อาการล่อแร่ด้วยนะฮะทำไมอยู่ๆมาพูดเรื่องนี้ข้าเองก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนไม่ต่างจากเจ้าห่วงลูซิเฟอร์นะฮะร่วมมือกันปกป้องบ้านเกิดเราทีนะได้เลยนะข้ากำลังสับสนนะเขาปฏิเสธไม่ยอมพบกับข้านะ มีเรื่องนี้เองนะครับไอ้ลูซิเฟอร์นี่นะครับผมเนาะถ้าปล่อยไว้เช่นนี้จะเกิดความเสียหายนะแต่รอไม่ได้แล้วต้องลุยแล้วครับเรื่องราวของเอลน่าจะหนักหนาเกินไปสำหรับมนุษย์อย่างลูซิเฟอร์นะที่ช่วงอายุขัยต่างจากเราไปจัดการลูซิเฟอร์จะเป็นไงวันนี้จะเป็นมอนตัวต่อไปอีกหรือเปล่า มี3ตัวแล้วนะตัวละครที่อาจจะเป็นมอนได้เนี่ยนะฮะ2ตัวดิไปบอกกับนารุทีได้ไหมหากเป็นนารุที่มี relic โบราณแล้วก็อาจจะรู้วิธีกระตุ้นความกลัวดึงความกลัวในจิตใจของลูซิเฟอร์ออกมาต้องเล่าเรื่องด้วยน้ำเสียงนิ่งๆเพื่อดึงความทรงจำและความรู้สึกในวัยเยาว์นั้นกลับมานะครับโอเคต้องค่อยๆพูดนะพูดแบบว่าเหมือนเราอยู่เหนือกว่านี้ปะข้าต้องใช้คริสตัลน้ำตาแต่เป็นคริสตัลที่ยังไม่สมบูรณ์สีน้ำเงินใสกำลังก่อตัวยังไม่แข็งเต็มที่จัดไปมันอยู่ที่ไหนหาจากไหนบอกมามีในเรื่องโคตรเข้มข้นเจ้มจนจุดๆนะ โอเค แค่เก็บรวบรวมก็ครบแล้วเวทง่ายๆเอามาให้แล้วเติมพลังเวทเข้าไปนะเพื่อใช้ถ่ายทอดความทรงจำเด็กนั้นขี้อายเขามักแอบอยู่หลังต้นไม้ตลอด ด้วยนิสัยเช่นนี้ของเขาตอนแรกแปลกใจที่เขาบอกว่าจะเปิดค่ายฝึกจัดไป เข้าสู่ค่ายฝึกได้แล้วสมั่งต้องเล่นเองอุ้ยน็อกไปแล้วน้องก็น่าสงสาร Onimusha อุ้ยดาบโคตรเท่เลยว่ะดาบเป็นแบบดาบวิญญาณเหรอเติมพลังเวทไปที่แท่นผนึกเร็วอ่ะมือใครวะคุยกับน้องก่อนไม่ได้หรอโอ้ล้มมือไอ้นั่นหรอนักเวทเอลเมื่อกี้เหรอ นี่ปลดปล่อยได้แล้วไม่ อะไรอ่ะไม่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โกรธอะไรข้าคิดว่าเธอเป็นเพื่อนคนแรกที่เข้าอกเข้าใจข้าเอ้าถึงพลังจะถูกผนึกไว้นิดหน่อยข้าก็ไม่เป็นไรง่ายๆงั้นเลยช่างหน้าขันหากไม่ใช่เพราะหน้ากากบ้าๆนี้ข้าคงช่วยเธอได้แท้ๆ โกรธเลยที่หน้าขอเวลาสักหน่อยเถอะพร้อมแล้วมายังที่ที่นัดกันนะได้เลยหรือว่าคนที่หายไปคือโอเมียวจิวะนั่นน่ะดิไม่รู้เหมือนกันอ่ะอาจจะเป็นโอเมียวจิก็ได้นะเพราะว่า อยู่ๆก็หายไปเลย นะฮะ นี่ไงมาทำพิธีให้เหรอเจ้าเตรียมอะไรแบบนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตำแหน่งของข้านี่ยอดเยี่ยมจริงๆลูซิเฟอร์ล่ะ หนีไปแล้วล่ะสิความสามารถของเขาล้ำเลิศจนแกะรอยไม่ได้เลยว่าแต่เจ้าทำอะไรเขาน่ะเขาสั่นจนคุมสติไม่อยู่เลยไม่ว่าอย่างไรเขาก็หนีไปได้อยู่ดีเพราะผนึกถูกปิดไปแล้วถ้าเขาไม่หนีไปจะผนึกยากกว่าเดิมไหมนะพลังของเขาถูกผนึกหรือหัวใจหลักของคาถานั้นก็คือพลังเวทที่เจ้าเติมลงไปในแท่นบูชาข้าเชื่อมโยงกับพลังเวทที่พัฒนาการข้าไว้ในตอนนั้นจึงผนึกมันไว้ได้บางส่วนนะอันนี้เป็นสุสานเนาะลูซิเฟอร์นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจในเกมนี้นะที่เขาทิ้งไว้นะเรายังไม่เคยเห็นเลยนะเป็นไงองค์เมียวจิเป็นคนคิดไว้นะไปตามหาเจ้านั่นกันเถอะว่าหนีไปไหนแล้วข้าต้องแก้แค้นแทนเพื่อนข้านี่คือสุสานใช่ไหมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องของน้อง Onimusha นะครับก็นี่ได้สติกเกอร์นะก็เรียบร้อยนะนี่คุณเคลียร์เนื้อเรื่องของ monster ทั้งหมดแล้วแต่คุณยังไม่ได้พบ Onimusha เลยใช่ไหมล่ะ ลองมา summon ดูที่แท่น summon กันสินี่นะผมก็พามา summon กันเรียบร้อยนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วในเรื่องของ Onimusha นะมีความเข้มข้นพอสมควรนะขนาดเราอ่านแบบว่าไวๆนะที่น่าสนใจก็คือมีตัวละครองค์เมียวจินะอาจจะได้เล่นนะอาจจะเป็น summon ตัวหนึ่งนะที่เราอาจจะ summon ได้ใน patch ต่อๆไปหรือเปล่านะนะแล้วก็มีลูซิเฟอร์นะก็เป็นคนนะที่ถูกเลี้ยงโดยเอลฟ์เนาะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเขาคือใครมันคือแบบไหนอะไรยังไงนะเราก็อาจจะได้ติดตามในเรื่องเขากันต่อไปนะครับผมเนาะทุกคนอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ตามคลิปจุดต่างๆนะก็มีขึ้นในส่วนของโค้ดนะก็อย่าลืมไปกรอกกันนะโค้ดก็เป็นโค้ดชุดเดิมนะใครที่เคยกรอกแล้วก็กรอกไม่ได้แล้วแต่เอาไปแบ่งเพื่อนๆก็ได้นะก็บอกกันด้วยนะว่ามาจากช่องไหนฮะช่องSmartMonkeyนะครับผม โอเคผมส่วนนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรรายรอบเราก็มีกด Thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับเลขช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะไม่เสียตังค์สักบาทนะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี